ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวไทย บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอีสานค่ะพี่น้อง เอา ตามยายจิ๋มมาค่ะ ว่ายายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดผักค่ะพี่น้องค่ะ ผัดผักรวมหมูสับค่ะ นี่ค่ะ อ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ว่ามีผักหยังแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ฟักทองหรือว่าบักอือบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นก่อนค่ะ แครอทค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งยายจิ๋มสิปอกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ปอกตรงโคนมันซะก่อนค่ะ คันเฮาบ่ปอก มันก็สิได้หม่องอ่อน มันบ่ได้หลายค่ะพี่น้อง ต้องปอกเอาค่ะ ตามด้วยกะหล่ำค่ะ ใส่กะหล่ำนำค่ะพี่น้องค่ะ กินผัก มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิใส่ถ้วยนี่แหละ มวลประเภทเครื่องปรุงทั้งหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ยายจิ๋มสิเอาออกไปผัด เพราะว่าเตายายจิ๋มอยู่ทางนอกค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเดือดแล้ว ยายจิ๋มก็สิใส่กระเทียมพริกที่ยายจิ๋มตำมาก่อนค่ะ แล้วก็จั่งสิตามด้วยหมูค่ะพี่น้อง ผักใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเอากะหล่ำลงไปค่ะบัดนี้ กะหล่ำยายจิ๋มใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่ากะหล่ำมันสุกไว สุกแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มปิดแก๊สแล้วค่ะ แล้วเราก็สิเอาไปใส่จานกันค่ะพี่น้องคะ ผัดผักรวมหมูสับค่ะพี่น้อง ไปใส่จานกันค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ใส่จาน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ผัดผักรวมหมูสับค่ะ มาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มากินผัดผักรวมนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ กับข้าวเจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะ ผัดผักรวมหมูสับพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักหลายอย่างหลายแนว แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีผักหยังตู้เย็นยายจิ๋มก็เก็บไปผัดพี่น้อง รวมกัน <laughs> อ่ะ ยายจิ๋มก็มากิน ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ